มีอยู่เห็นไหมน่ะ
นะครับสูงขึ้นสูงขึ้น สิ่งใดก็สำเร็จสำเร็จนะครับด้วยพลังที่
ไอ
นะครับผู้ที่มา เป่าไว้นะครับน่ารักมากๆทีเดียวสิริมงคลครับนะ โอ้ยนะ
เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเพราะว่า ผมลิขิตนะครับ พี่โป๊ปแม่ อะไรนะ ท่านพี่ฤทธิ์กับ แม่พุทธา ผมไม่ค่อยได้ดูหรอก เพราะว่าโดนจองไป แต่ทีวี
ว่าไงไปแล้ว
ทีวีมีไหมครับ
ของใหญ่ๆเริ่มออกแล้วครับ ช่วงดึกๆฮะ